Hello 大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิวจะเอาหนังสือภาษาจีนจากร้านลิ้นเล้ามันซึ่งก็คือร้านภาษาจีนของวิวเองที่เพิ่งเปิดมาเมื่อไม่นานนี้เองในร้านนะคะ ก็จะมีทั้งหนังสือภาษาจีน มีแค่หนังสือภาษาจีนนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นหนังสือแนวอ่านเล่นนิทานนิยายอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการซื้อหรือว่ากำลังหาหนังสือภาษาจีนอยู่ก็สามารถแวะเข้าไปเลือกดูเลือกชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้วิวก็จะเอาหนังสือนิยายพวกนี้นะคะ มาพลิกหลังปกอ่านกันว่าหลังปกเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงกัน ไปเริ่มที่เล่มแรกกันเลย 大林和小林แปลว่าในเรื่องนี้มีตัวละครสองคนนะคะ คนแรกก็คือชื่อว่าต้าหลินนั่นเอง和แปลว่าและ และใคร และเฉาหลิน
大林和小林，大林和小林是一对双胞胎。大林นะคะ แล้วก็小林和แปลว่า และ เพราะฉะนั้นเรามีตัวละครสองคนเนาะ ก็คือหนึ่งก็คือต้าหลิน แล้วก็เสี่ยวหลิน สองคนเนี้ยเขาเป็น双胞胎双胞胎ก็คือฝาแฝด ฝาแฝด แล้วทีนี้ตุ้ยนะคะ ไม่ได้แปลว่าถูกต้อง แต่ตุ้ยในที่นี้เป็นคำลักษณะนาม แปลว่า คู่ คือต้าหลินกับเสี่ยวหลินเนี่ยเขาเป็นฝาแฝดหนึ่งคู่ เป็นฝาแฝดคู่หนึ่งอะไรเงี้ย เป็นฝาแฝดกันคู่หนึ่งต้าหลินห้าวชื่อหลานจั่วตรงนี้นะคะ พินอินเราจะต้องเป็นห้าวนะคะ เสียงสี่ แล้วคำแปลก็จะไม่เหมือนกับคำว่าห่าวเนาะห่าวในที่นี้มันก็จะแปลว่าชอบ เพราะฉะนั้นเขาห้าวชื่อหลานจั่วก็จะหมายความว่าเขาเป็นคนที่ชอบกินใช่ไหมคะ แต่ทำไมหลานก็คือขี้เกียจเนาะ ชอบกินแต่ว่าขี้เกียจทำเป็นคนที่แบบไม่ชอบทำอะไรอะแต่ชอบกินอะชอบความสบายเนาะความหมายของมัน好吃懒做大林好吃懒做ต้าหลินเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจแต่รักความสบายชอบกินแต่ไม่ทำ变成了一只寄生虫变成เนี่ยมันแปลว่ากลายเป็นเปลี่ยนเนี่ยมันแปลว่าเปลี่ยนเนาะเขาก็กลายเป็นเปลี่ยนเป็น กลายเป็นอะไรอีจือจือก็เป็นลักษณะนามเนาะตัว กลายเป็นตัวอะไรจี้เซิงฉงจี้เซิงฉงเนี่ยมันแปลว่าปรสิตเขากลายเป็นปรสิตเป็นปรสิตของครอบครัว最后饿死饿เนี่ยแปลว่าหิวเนาะหิว สุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำไมหิว แล้วก็สื่อสื่อแปลว่าตายเนาะสุดท้ายก็หิวตายน่าสงสารมาก 小林则勤奋上进เจอเนี่ยมันแปลว่ากลับ เป็นตัวที่ใช้บอกความหมายที่มันขัดแย้งกันระหว่างประโยคก่อนหน้ากับประโยคหลัง ก็คือประโยคก่อนหน้าเขาพูดถึงต้าหลินใช่ปะว่าต้าหลินเนี่ยเขาเป็นคนที่เฮาชื่อหลันจั่วทีนี้เขาจะพูดถึงใจความขัดแย้งกันแล้วว่าเออแต่เสี่ยวหลินอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ก็เลยใส่คำว่าเจอเข้ามาว่าแต่กลับเสี่ยวหลินเนี่ยกลับฉินเฟิน上进ฉินเฟินเนี่ยแปลว่าอุตสาหะ มีความพยายาม มานะเอ่อ上进เนี่ยแปลว่า ก้าวหน้า พัฒนาเนาะ สุดท้ายเนี่ยเสี่ยวหลินเนี่ยเจอฉินเฟิน上进เขาเป็นคนที่ขยัน ก็เลยทำให้ช่วงเขาเนี่ยก้าวหน้าอ่ะเพราะฉะนั้นต้าหลิน和小林เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ大林和小林是一对双胞胎。大林好吃懒做，变成了一只寄生虫，最后饿死。小林则勤奋上进。
ต่อมานะคะ เรื่องนี้น่าสนใจ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า我的爱情生病了我的爱情爱情ก็จะแปลว่าความรักนะคะ我的爱情ก็คือความรักของฉัน生病了生病ก็แปลว่าป่วยหรือว่าไม่สบายค่ะเลอะก็คือแล้วเนาะ我的爱情生病了ก็คือความรักของฉันอาการไม่ค่อยดี ความรักของฉันไม่สบาย ความรักของฉันต้องการหมอมาดูแลหัวใจ ข้างหลังมีนิดเดียวไปดูกัน
爱情生病了听说แปลว่าได้ยินมาว่า ได้ยินมาว่า这个城市的恋人容易得各种奇葩的时代病อืม这个城市的恋人城市แปลว่าเมือง恋人แปลว่าคู่รักไฮไลท์ให้ด้วย这个城市的恋人ก็คือได้ยินมาว่าคู่รักในเมืองเมืองนี้เนี่ย容易แปลว่าง่ายเนาะแล้วก็เต๋อในที่นี้เขาก็ใช้มาคู่กับคำว่าปิ้งเพราะว่าเต๋อปิ้งเนี่ยก็จะแปลว่าได้รับโรคก็คือติดโรคเป็นโรคอะไรเงี้ย容易เป็นโรคอะไรได้ง่ายได้โรคอะไรง่าย各种奇葩的时代病อ่ะมีตัวมาขยายปิ้งอีกว่าเป็น时代病时代แปลว่ายุคสมัยกาลเวลาอะไรเงี้ยเป็นโรคเกี่ยวกับกาลเวลาเกี่ยวกับเวลาอะไรอย่างงี้เนาะชี้ผ้าแปลว่าแปลกประหลาดแล้วก็เก้อจงจงเนี่ยมันแปลว่าประเภทเนาะก็คือแต่ละแต่ละประเภทเหมือนแบบว่าหลากหลายประเภทหลากหลาย 这个城市的恋人容易得各种奇葩的时代病ได้ยินมาว่าคนคู่รักในเมืองเนี้ยเขาเป็นโรคแห่งกาลเวลาแปลกๆหลากหลายอย่างได้ง่ายมากเปียผ้าเปียคืออย่าผ้ากลัวเปียผ้าอย่ากลัวก็คือแบบเออไม่ต้องไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องไปกลัว我是你的药药คือยาฉันจะเป็นยาของคุณเองฉันเป็นยาของคุณเอง I am your medicine 等我熬尽一日苦等แปลว่ารออ้าวเนี่ยแปลว่าอดทนทนจิ้นเนี่ยแปลว่าจนสุดความสามารถ等我熬尽อดทนอะไรจนถึงขีดสุด一日苦苦เนี่ยแปลว่าวันเนาะแล้วก็ขู่เนี่ยคือขมขมขมขื่นความทุกข์ทรมานเนาะแปลว่าเขาบอกว่าเติงว่าเอาจินอีรื่อขู่ก็คือรอให้ฉันเนี่ยทนวันแห่งความขื่นขมวันแห่งความทรมานจนที่ฉันทนไม่ไหวก็คือจนมันหมดไปอ่ะจนไอ้วันแห่งความขมขื่นเนี่ยมันหมดไปเว่ยหนีอี้โขเถียนเว่ยแปลว่าป้อนป้อนคุณป้อนอะไรเถียนเถียนแปลว่าความหวานหวานแล้วก็โขเนี่ยก็จะเป็นคำลักษณนามนะว่าคำหนึ่งอะไรเงี้ยเว่ยหนีอี้อี้โขเถียนก็คือฉันก็จะป้อนความหวานให้กับคุณเองรอให้ฉันแบบผ่านวันที่ขื่นขมไปก่อนแล้วฉันจะไปมอบความหวานให้กับคุณเองเออฉันจะเป็นยาให้คุณเอง我的爱情生病了เขาว่าอะไร听说这个城市的恋人容易得各种奇葩的时代病别怕我是你的药等我熬尽一日苦为你一口甜
เล่มต่อมานะคะชื่อเรื่องว่า我反正决定自己难过反正แปลว่าแบบยังไงก็ยังไงฉันก็决定决定ก็คือตัดสินใจ自己แปลว่าตัวเอง myself นานกัวหนานเนี่ยแปลว่ายากแต่มันตรงนี้ไม่ได้แปลว่ายากนานกัวนะคะรวมกันไม่ได้แปลว่าเคยยากแต่จะแปลว่าเสียใจ我反正决定自己难过คือยังไงฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะแบบเสียใจคนเดียวเสียใจกับตัวเองอย่างนี้เรื่องนี้ปกดูดีนะแบบเนี่ยเปิดเข้ามาใช่ปะคือนี้น่าจะเป็นลายเซ็นผู้เขียนนะคะแล้วก็มีข้างในด้วยเห็นปะดูดีเวอร์แล้วก็สำหรับเล่มนี้นะคะเขามีโปสเตอร์ให้ด้วย นี่ แต่ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาคือใครผู้เขียนหรือเปล่า นี่ เผื่อเราเอาจะไปติด เราจะไปติดแปลว่าอะไร เผื่อเราจะเอาไปติดในห้องของเรานะคะ เล่มนี้เขาก็จะมีโปสเตอร์ให้ด้วย โอเค เราไปดูหลังปกกัน
我还想为他执迷不悟อันนี้ต้องเป็นเสียงสีนะคะ อันนี้เราใช้แบบพินอินอัตโนมัติเนาะ พินอินก็จะเพี้ยนบ้าง อ่ะ我还想为他执迷不悟เนี่ยมัน不悟เนาะ执迷เนี่ยก็จะแปลว่าหมกมุ่น แล้วก็อู้เนี่ยแปลว่าเข้าใจ หรือแปลว่าตระหนัก อ่าทีนี้อันนี้เป็นเซตเดียวกันจื้อหมีปูอูก็จะแปลว่าเหมือนแบบตาบอดอะตาบอดในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าตามองไม่เห็นนะ แต่อารมณ์แบบความรักทำให้ตาบอดประมาณนั้น我还想为他执迷不悟ฉันก็ยังแบบยังคงที่ตาบอดกับเขาอยู่ แบบว่ามองไม่เห็นโลกแห่งความจริง ก็คือหมกมุ่นเรื่องเขาหลงไหลเขาหลิวใจทาฟูจินหลิวก็คือหลิวใจแบบอยู่ ฟูจินแปลว่าแถวแถวละแวกหลิวใจทาฟูจินก็คือก็ยังคงที่จะอยู่ใกล้ๆเขาอยู่เนี่ยก็จะแปลว่าอยู่你见过他最狼狈的样子狼狈นี่แปลว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบยากลำบากโอเคยัง样子ก็อารมณ์แบบมุมอ่ะเออฉันเคยเห็นมุมที่เขาอะยากลำบาก ตอนที่เขาแบบไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงดีใช่ไหมอยู่ในสถานการณ์ที่แบบยากลำบากอืม你知道他为一个人痛คุณรู้ว่าเขาเนี่ย痛แปลว่าเจ็บปวดเขาเคยเจ็บปวดเพื่อใครบางคน为一个人哭是什么神情神情แปลว่าการแสดงออกลุคของเขาอะการแสดงออกของเขาเห็น expression ของเขา你知道他为一个人痛为一个人哭是什么神情คุณรู้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดเพื่อใครบางคน หรือว่าเขาร้องไห้เพื่อใครบางคนเนี่ย หน้าตาเขาเป็นยังไง คุณรู้คุณเห็นมุมนั้นของเขา你见过他风光时得意แล้วคุณก็ยังเห็นว่าตอนที่เขาอะเฟิงกวงเฟิงกวงในที่เนี้ยก็จะแปลว่าเหมือนว่าเห็นเขาหาเงินได้เยอะหรือว่าทำเรื่องใหญ่บางเรื่องได้สำเร็จหรือว่าเขาได้รับชื่อเสียงอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็กลายเป็นคนที่แบบมีหน้ามีตาอันนี้เขาก็เป็นไงเตอยี่เตอยี่ก็คือแบบว่าภูมิใจในตัวเองอ่ะโอเคเขียนก่อนเฟิงกวงเนาะเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือแบบว่าหาเงินได้เยอะ
หรือว่าทำเรื่องใหญ่บางเรื่อง ทำเรื่องใหญ่บางเรื่องสำเร็จ แล้วก็หรือว่าได้รับชื่อเสียง แล้วก็กลายเป็นคนมีหน้ามีตา อืมเตอยี่ เตอยี่เนี่ยก็จะแปลว่าภูมิใจในตัวเอง หรือว่าพอใจในตัวเอง หรือว่าพอใจก็ได้ อ่ะ你见过他风光时得意 คุณก็เคยเห็นว่าเขาเนี่ยภูมิใจในตัวเองเนาะ แบบกลายเป็นคนที่มีหน้ามีตา เขาก็แบบพอใจตัวเองภูมิใจในตัวเอง你看过他迷茫的皱纹 คุณก็ยังเคยเห็นอะไร 迷茫迷茫แปลว่า เอ่อ เหมือนมันแปลว่าสับสน สับสนมึนงงแบบว่าไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยจะไปทางไหนดี ไม่รู้ชีวิตจะไปทิศทางไหนดี แบบคนที่ไม่รู้ว่าควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร เตอโจเหวินโจเหวินแปลว่าริ้วรอย ความสับสนที่ไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปในทางไหนดี เออ ต่อมา你陪他吹过最冷的晚风 คุณก็เคยที่จะอะไร 陪แปลว่าเป็นเพื่อน ชุยแปลว่าเป่า จุ้ยเหลิง เหลิงคือหนาวเนาะ จุ้ยคือที่สุด หวานเฟิงแบบสายลมยามเย็น คุณก็เคยแบบว่ารับลมเย็น สายลมยามเย็นที่หนาวที่สุดไปกันกับเขา喝过最烈的酒เลี่ยแปลว่าแบบแรงเนาะ เคยกินเหล้าที่แรงมากๆด้วยกันกับเขา认识他最好的朋友 แล้วก็ยังรู้จักเพื่อนที่สนิทที่สุดของเขาอีกด้วย ไปแล้วนะคะกับการพลิกหลังปกนิยายค่ะจริงๆแล้วนิยายในร้านของวิวนะคะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้ก็เลือกเล่มที่น่ารักน่ารักเล่มที่น่าสนใจมาพลิกหลังปกอ่านให้ฟังกันค่ะสำหรับใครที่กำลังหานิยายแล้วก็นิทานนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน ไอ จี เล่าป่านได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็รบกวนนะคะรบกวนขอละขอร้องกดไลค์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับภาษาจีนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย